ขอสวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม พบกับแบบฝึกหัดที่ สามจุดห้า นะครับผม คณิตศาสตร์ป .หก นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการหารทศนิยมด้วยทศนิยมนะครับผม ตอนนี้จะใช้วิธีการตั้งหารนะครับผม นี่ครับผม ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมเลยนะครับผม โอเคครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับผม การหารทศนิยมด้วยทศนิยมนะครับผม โดยวิธีการตั้งหารนะครับผม วิธีทำครับผม ที่สำคัญตัวนี้เราต้องทำตัวหารนะครับผม ให้เป็นจำนวนเต็มก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็ม ตัวตั้งมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผม แล้วเราต้องทำตัวฐานหารให้มันเป็นตัวเต็มก่อนนะครับผมจำนวนเต็มก่อนนะครับผม โอเคครับผม แปดจุดสี่ หาร ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ทำให้เป็นจำนวนเต็ม ผมก็เอาสิบมาคูณนะครับผม แปด จุดสี่ คูณสิบ หารด้วย ศูนย์จุดเจ็ด คูณสิบ นะครับผม ก็จะได้เท่ากับ ตัวนี้ก็จะได้ แปดสิบสี่ หารด้วย เจ็ด เราก็มาตั้งหารกันเลยครับทีนี้ โอเคครับผม ก็เอาเจ็ดไว้ข้างนอกครับผม ฟึบ แปดสิบสี่ไว้ข้างใน เจ็ดคูณอะไรได้แปดสิบสี่ครับผม เจ็ด เจ็ดคูณหนึ่ง ได้เจ็ดลบกันเหลือ หนึ่ง ชักสี่ลง มา เจ็ดคูณสองเป็น สิบสี่ลบกันเหลือศูนย์ครับผม ตอบเท่าไหร่ครับผม ตอบสิบสองครับผม ดังนั้น แปดจุดสี่ หาร ศูนย์จุดเจ็ด เท่ากับ สิบสอง ง่ายไหมครับผม ง่ายนะครับผม ถ้ามันเป็นทศนิยม สองตำแหน่งให้นำหนึ่งร้อยมาคูณ ถ้าหนึ่งตำแหน่งให้นำสิบมาคูณนะครับผม สำหรับตัว ตัวหารนะครับผม เราจะเอาตัวหารเป็นหลักนะครับผม เรามาดูข้อที่สองครับผม สิบเก้าจุดสอง หาร หนึ่งจุดสอง นะครับผม วิธีทำ สิบเก้าจุดสอง หารด้วย หนึ่งจุดสอง เท่ากับ เห็นไหมครับผม กี่ตำแหน่งครับ หนึ่งตำแหน่งให้นำสิบมาคูณนะครับผม สิบเก้าจุดสอง คูณสิบ หารด้วย หนึ่งจุดสอง คูณสิบ เออ ได้อะไรครับผม คูณสิบทศนิยมก็จะหายไปหนึ่งตำแหน่งครับผมก็จะได้หนึ่งเก้าสอง หารด้วยสิบสอง ก็ตั้งหารนะครับทีนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองหารสิบสอง สิบสองคูณหนึ่งเป็นสิบสองลบกันเหลือเจ็ดชักสองลงมาสิบสองคูณอะไรได้เจ็ดสิบสอง สิบสองคูณหกได้เจ็ดสิบสองลบกันเหลือศูนย์ ไม่มีเศษครับผมได้คำตอบแล้ว ดังนั้น สิบเก้าจุดสอง หาร หนึ่งจุดสอง เท่ากับสิบหกครับผมก็ตอบสิบหกครับ เสร็จเรียบร้อยง่ายไหมครับง่ายมากครับ โอ้เป็นหวัด โอเคครับเรามาเริ่มมาต่อเลยครับว่าเป็นหวัดครับตัวนี้ ข้อสามครับผม จะขยายตัวอย่างนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จุดหกหารด้วยศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับผมคูณต่อคูณด้วยสิบนะครับผม คูณด้วยสิบก็พอแล้ว เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหกคูณสิบ หารด้วย ศูนย์จุดห้า คูณสิบโอ้เขียนขี้ไล่เนาะเนาะ ศูนย์จุดห้า คูณสิบครับผมทำไมมันยาวจังเลยเนี่ย ได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกครับผม หารด้วยห้าครับผม ตั้งหารนะครับผม หนึ่งห้าสามหกหารด้วยห้า ห้าคูณด้วยสิบห้า ห้าสามเป็นสิบห้าลบกันเหลือ ศูนย์ชักสามลงมา ผมจะขีดนะครับ ปึ๊บ ห้าคูณด้วยสามครับผม ไม่มีเติมศูนย์ครับผม ชัก หกลงมาอีกครับผมห้าคูณด้วยสามสิบหก ห้าคูณเจ็ด เป็นสามสิบห้าลบกันเหลือ หนึ่งเสร็จหรือยังครับผม ยังไม่เสร็จครับผม ใส่จุดเติมศูนย์นะครับผม ใส่จุดเติมศูนย์นะครับผมแล้วก็ชัก ชักศูนย์ลงมาครับผม ก็กลายเป็นสิบครับผม สิบ หรือ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองครับผม ห้าคูณอะไรได้สิบครับผม ห้าคูณสองได้ สิบนะครับลบกันเหลือศูนย์ครับในคำตอบนะครับบน สามร้อยเจ็ดจุดสอง ครับผม ดังนั้นครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดหก หารด้วย ศูนย์จุดห้า เท่ากับ สามร้อยเจ็ดจุดสอง ครับผมก็ตอบเลยครับผม สามร้อยเจ็ดจุดสอง ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับข้อสาม เรามาดูข้อสี่ครับผม ยี่สิบจุดแปด หารด้วย หนึ่งจุดหก ครับผม ก็วิธีทำครับผม ลอกโจทย์ครับผม หนึ่งจุดหก ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับหนึ่งตำแหน่งก็ต้องคูณด้วยสิบก็พอครับผม คูณก็ต้องคูณทั้งสองตัวนะครับผม หารด้วย หนึ่งจุดหก คูณสิบครับผม เท่ากับ สองร้อยแปด หารด้วย สิบหก เฉยๆครับผม ก็มาตั้งหารครับผม สองร้อยแปด สิบหกคูณอะไรได้ยี่สิบ สิบหกคูณหนึ่งเป็นสิบหกลบกันเหลือ สี่ ชักแปดออกมา สิบหกคูณอะไรได้ สี่สิบแปดครับผม สิบหกคูณสามครับผม ได้ สี่สิบแปด โอ้ ข้อนี้ง่ายเลยครับ เสร็จแล้ว ดังนั้นครับผม ยี่สิบจุดแปด หารด้วย หนึ่งจุดหก เท่ากับ สิบสาม ครับผม ตอบ สิบสาม ครับผม เสร็จแล้วครับผม ข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะครับผม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นแรงใจผมนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ